เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Pixel Online ที่อยู่ใน chain Ether นะก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุน เป็นคลิปเพียงรีวิวเกมฟรีนะเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับสายฟรีอีกหนึ่งเกมนะครับเป็นแนวเล่นสนุกสนุกนะครับเอินเงินนี่ไม่ค่อยเห็นละกันเนาะก็วันนี้นะครับ Pixel Online นะครับเดี๋ยว เพื่อนๆมาเล่นตามผมเลยก็ได้นะครับอ่าครับก็ยังก่อนอื่นนะครับ login ในเรื่องของตัว MetaMask นะครับผมแนะนำว่าอ่าเป็น chain ของ Polygon ก็ได้ Ether ก็ได้นะครับส่วนตัวมัน login chain บี เอส ซี ได้เราก็ตาม บี เอส ซี ไปนะครับเพื่อนๆอ่ะ login ไปนะครับเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับทีนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของตัวดีไซน์นะครับ Design your avatar นะครับตรงนี้ก็เพื่อนๆสามารถ สร้างตัวได้เลยนะครับผมจะ เป็นอย่างเป็นอันไหนดีอ่ะโอ้ยมีมีแม่มดด้วยนะครับเป็นหมวกโอ้โห นี่มัน mermaid นะครับผมขอเป็น นักนักบินอวกาศละกันนะครับ พี บี นะครับ เพราะผมใช้ชื่อ บี พี ไปละ <laughs> ลองเล่นไปถูกๆผิดๆไปนะครับวันนี้ก็อ่าอันนี้ผมจะบอกเพื่อนเลยนะครับผมยังไม่ค่อยช่ำข้อมูลเท่าไหร่นะครับก็ถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดไปผมก็ขอไปเพื่อนๆด้วยละกันเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยกดนะครับ enter ไป ชื่อนี้น่าจะยังไม่มีใครเอาหรอกนะครับก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับจะมีเอ่อเวอร์หนึ่งถึงห้านะครับเพื่อนๆอยากเล่นเซิร์ฟไหนก็เลือกกันไปเลยนะครับส่วนตัวผมเลือกอันที่หนึ่งนะครับ เมื่อเพื่อนๆเลือกอันที่หนึ่งนะครับมันก็จะไปในเรื่องของตัว Skyland นะครับเกาะลอยฟ้าเราจะไปเจอในเรื่องของตัวบาร์นี่นะครับคุณลุงใจดีนะครับที่สอนละสอนมนุษย์อวกาศนะครับ <laughs> อ่านะครับอ่าเดี๋ยวเราคุยกับบาร์นี่ก่อนหวัดดีบาร์นี่วันนี้เรามาทำในเรื่องของตัวพาร์ทไทม์อะนะ <laughs> อ่าไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเอออ่ะเราอาจจะเป็นอ่าหลานคุณลุงก็ได้นะ นะครับอ่ะโอเคนะครับเราได้เรื่องตัวของ Water Lily นะครับอ่า บัวอ่าบัวฝักน้ำ ไม่ใช่ดิ อะไรนะที่รดน้ำ ฝักบัวใช่ปะเขาเรียกฝักบัวใช่ไหมโหผมหลงหลงลืมลืมแล้วเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับเราได้ปุ๋ยมานะครับลงปุ๋ยเลยก็ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็เก็บเกี่ยวต้องคุยกับ คุณลุงก่อนนะครับอ่าแล้วคุณลุงจะให้ในเรื่องของตัวกรรไกรมานะครับเก็บเกี่ยวแล้วก็ อ่าคุยกับคุณลุงต่อนะครับ คุณลุงจะให้เรากินนะครับ แง้ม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 อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าคุยต่อนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้เราก็เสร็จ quest นะครับ quest ของคุณลุงนะครับทีนี้นะครับคุณลุงก็จะให้เมล็ดเรามาหกนะเพื่อนๆก็คือเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวฟาร์มนะครับเพื่อนๆก็อันนี้คือเป็นร้านนะครับเป็นร้านในเรื่องของการขาย land นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนมาดู land นะก็จะมี land ในเกมนะครับที่ใช้ในเรื่องของเหรียญอ่าบาร์นี่เอ่อบาลี่บาลี่ป่ะนะครับเรียกผมจะเป็นบาร์นี่ตลอดเลย <laughs> เป็นอ่าบาลีนะครับ บาหลี บาหลี เออเรียกบาหลีแล้วกันเนาะ ก็แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัว land ในตัวของ OpenSea นะครับ อ่าในเรื่องของตัว land นะครับ ราคา land อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆไม่พอนะครับหนึ่งร้อยบาลีเลยอ่ะโคตรแพงเลยนะครับ เราก็ต้องไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราอ่ะไปที่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มนี้คือเราไปจำลองฟาร์มคนอื่นนะเพื่อนๆ ก็ออกมาจะเป็นในเรื่องของตัวเมืองเมตาเวิร์ดนะครับ มาหลอกหลอนเราอีกแล้วเมตาเวิร์ดนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วมึงก็หลอกหลอนกูอีกแล้วเนาะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งทางซ้ายมือนะครับ อันนี้ผมได้ผมไปลองมาเล่นมาแล้วนะครับ ก็ถึงมาทำคลิปนะเพื่อนๆ ตอนแรกก็เดานะครับ เอ้ยมันเล่นยังไงวะ หาคลิปก็ยากจริงๆนะครับ หาไกด์นี่ยากมากๆนะ เราก็เดินมานะครับ เดิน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 นะครับ แล้วเราจะตกในเรื่องของตัวเกาะกลางนี้นะครับ เดินมา เดี๋ยวเราไปฟาร์มนะครับ เอื้อ <laughs> ข้ามาโผล่ที่ไหนเนี่ย เรามาโผล่ที่ land ของคนอื่นนะครับ Welcome เรามาของ land คนนี้นะครับ เอ เก้า เอฟ ขอบคุณ land คนนี้นะครับ ที่เราทำให้เรามาสามารถฟาร์มเงินได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู land คนนี้ว่าไอตัวของอ่าไอตัวเนี้ยนะครับกังหันเนี่ยมันพัฒนาเออมันใช้อะไรโอ้โหเหมือนเดิมเลยครับ ใช้ในเรื่องของตัวข้าวนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็ตรงนี้ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ให้ฟาร์มไปได้เยอะๆเลยนะครับ ก็อ่าลดน้ำไปได้เลยนะ คือน้ำไม่ต้องเติมนะครับ เสร็จละ อันนี้มีต้นมีนี่ด้วย แชบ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 มันไม่ใช่ land ของเราเพื่อนไปแชบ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 อะไรละนะครับ พอระหว่างที่อ่าเราลงเมล็ดไปนะครับ ก็คือเมล็ดจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็คือเราเก็บปุ๊บเราจะได้เมล็ดคืนมานะ แล้วก็เอาไปขายนะครับ เอาไปขายให้ครบหนึ่งร้อยนะครับ เพื่อซื้อ land นะ ก็อันนี้คือเป็นเกาะของคนอ่าเป็นเกาะของคนอื่นนะครับ เราสามารถแต่งได้นะครับ สามารถให้เพื่อนๆเข้ามาใน land ของเราได้นะเอ่ออันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า land ที่เราซื้อในเกมเนี่ยมันมันน่าจะในเรื่องของการ earn เงินอาจจะไม่ดีเท่ากับ land ที่เราซื้อใน OpenSea นะครับ เราสามารถเข้าบ้านเขาได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านคนนี้ว่าเขาแต่งดีไหมนะครับ นี่เขาสามเออเราสามารถแต่งบ้านได้นะครับ คนนี้เนี่ยซื้อ land แล้วก็ไม่เล่นต่อแล้วอะไรเงี้ยนะครับท้อไปแล้วนะครับ เหรียญตัวนี้น่าจะแบบน่าจะ earn ออกมาไม่ได้นะ <laughs> ผมสังเกตแล้วนะครับ เออเป็นเกมที่น่าจะเล่นฟรีอะนะครับเพื่อนๆ เออเล่นฟรีจริงๆนะครับ เดี๋ยวหาวิธีการ earn ให้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเก็บก่อนนะครับ นี่เราจะได้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นี่เราก็เก็บไปเลย แล้วเราเอาตัวของผลนะครับของของผลเบอร์รี่เนี่ยไปขายนะครับ ก็ผมแนะนำว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ยาวๆไปเลยนะ โอเคนะครับ ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปขายนะครับ ก็สมมุติถ้าแบบเออเราเราฟาร์มที่แบบพอใจแล้วนะครับ เราก็ไปซื้อเมล็ดมาเพิ่มก็ได้นะเพื่อนๆ คือพอร์ตไอ้ตรงไอ้ไอ้ตรงของแปลงเนี่ยมันเยอะมากนะครับ เมล็ดมันอยู่ที่หนึ่งบาบาหลีเองนะครับ <laughs> เรียกสกุลเงินแล้วมันรู้สึกตลกยังไงไม่รู้นะเพื่อนๆ เออ นะครับ อันนี้คือต้องใช้ขวานตัดต้นไม้นะครับ เราก็จะได้ในเรื่องของตัวไม้เอาไปคราฟนะ ก็ เอ่อ อยากมีแลนด์ของตัวเองนะครับ จะได้พัฒนาก่อนนี้ พาสาวๆมาอะไรแบบนี้ <laughs> ใช่ไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บอีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปขายให้เพื่อนดูนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวมาปลูกต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปนะครับ เพราะผมยังยังไม่พาเพื่อนๆชมเมืองนะครับ ผมอ่ะอยากให้โฟกัสเพื่อนๆฟาร์มเงินก่อนนะ ฟาร์มตังก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องไปซื้ออุปกรณ์ในการตัดไม้นะครับ ขุดหินนะ เออ แล้วก็เราก็ต้องไปแผนที่ต่างๆด้วยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนละกัน จริงๆผมลงเมล็ดไว้ก็ได้นะเนี่ย เออ อยากเก็บอีกชุดหนึ่งอ่ะ อ่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมขออีกชุดหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ขอขออีกชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า อ๋อ อย่าไปเหยียบนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เพื่อนๆสังเกตที่ผมเหยียบไหม ห้ามเหยียบนะครับ เหยียบมันจะโตช้า น่าจะใช่ เมื่อกี้ผมเหยียบมันจะมีรอยร้าวขึ้นนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออีกขออีกชุดหนึ่งนะ ก็ในบ้านนะครับ ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีในเรื่องของตัวโปสเตอร์ ตัวโปสเตอร์นี้จะเป็นในเรื่องของตัวมิตินะครับ เมตาเวิร์ด ไม่ใช่นะครับ จะเป็นในเรื่องของตัวมีเอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ควอนตัม ควอนตัมอะไรสักอย่างนะครับ มิติควอนตัมใช่ไหมล่ะเนี่ยนะครับ เราจะโผล่เข้ามาในอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่ สอง ดี นะครับเพื่อนๆ จริงๆมัน สอง ดี ไม่ใช่หรอ ทำไมมันกลายเป็น สาม ดี วะเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ที่เราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดว่าตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ เหมือนเราเข้ามาในรูปภาพนะครับ เออ ซ่อนซ่อนอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะเป็นแบบการละเล่นหรือว่าเป็นแบบห้องลับเอาไว้คุยกันอะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะอย่าลืมมันมีแชทตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแชท ดูไม่ได้ ว่าจะให้ดูแชทสักหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวเรากลับไปก่อนแล้วกันนะครับ ต้นไม้เราจะได้ละ เออ ไม่ใช่ต้นไม้ดิ ผลผลิตนะครับ เบอร์รี่ อืม มาโหลดตรงนี้นานมากเลยนะเพื่อน ไปนะครับ ก็โอเคนะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปขายให้เพื่อนดูนะ โอเค ตัดชิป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 เราสามารถมาใหม่ได้นะครับ แต่มันจะไม่ได้ land นี้แล้วนะเพื่อนๆ โอเคนะครับ สิบแปด ผลนะครับ วิธีการกลับนะครับ ก็ฟังก์ชันข้างบนนะครับ อันนี้ผมขอพูดฟังก์ชันข้างบน อ่า ฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวเมืองนะครับ อันนี้จะเป็น land เรานะครับ ปิดเสียงนะครับ แล้วก็จะเป็นการโฟกัสแผนที่นะครับ นี่ก็คือเกาะของคนนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถเดินไปได้นะ แล้วก็ฝั่งทางซ้ายนะครับ จะเป็นในเรื่องของตัว skill level นะครับ อ่า เพื่อนๆแบบอยากทำอยากเป็นอาชีพไหน เพื่อนๆก็อัพไปสายนั้นนะ ก็จะเป็น farming นะครับ cooking นะครับ แล้วก็ อ่า อะไรนะ wood นะครับ อะไร <laughs> ผมไม่ ผม ผมจำไอ้คำนี้ไม่ได้วะ ภาษาอังกฤษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า นักประดิษฐ์นะครับ แล้วก็จะเป็น อ่า กาเกอร์โอ้โหโหภาษาอังกฤษเอ้ยนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ forest forestry นะครับ forestry <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรากลับเมืองนะครับนี่วิธีการกลับเมืองนะครับตอนแรกผมงมตั้งนานผมก็เอ้ยแม่งกลับเมืองยังไงวะนะครับก็กลับไม่ได้นะครับนี่มีคนเล่นด้วยนะนี่เห็นปะ นะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาอยู่ในเมืองแล้วเพื่อนๆสิ่งที่เราควรโฟกัสนะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับนี่คือจะเป็นร้านค้านะก็จะเป็นร้านค้าร้านประมูลนะครับอันนี้ coming soon อยู่ผมไม่แน่เอ่อแล้วร้านร้านที่เรา ที่เราจะซื้อ land อยู่ตรงไหนวะน่าจะอยู่ฝั่งน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับกดกลับนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปขายผลไม้ก่อนนะครับ คือคนที่เขาไปฟาร์มพวกหินพวกอะไรมาเขาก็มาขายแหละเพื่อนๆมาขายแล้วก็สมมติถ้าเรามี land เราก็ไปอัปเกรด land ก็ได้นะ เออนะครับ อ่ะโอเค นี่นะครับเรามาแล้วสวัสดีจ้านะครับนี่จะมีซื้อนะครับซื้อกับขายนะเราขายก่อนละกันเนาะ ผมมีทั้งหมดสิบแปดผลนะครับผลละสามนะครับ อ่าสามเบอร์รี่นะครับขอเรียกว่าเบอร์รี่แล้วกันเนาะเออเรียกว่าเบอร์อะไรนะบาร์นี่รู้สึกแปลกๆเออเบอร์เบอร์รี่นะเบอร์รี่นะครับเรียกขอเบอร์รี่แล้วกัน โอเคนะครับแล้วก็อ่าสิบแปดผลนะครับขายไปหมดเลยนะครับหรือเราจะกินก็ได้นะเพื่อนๆอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อนะครับขวานนะครับอ่าเราจะซื้อขวานซื้อ pickaxe นะครับแล้วก็จะซื้อเมล็ดนะครับเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเราซื้อไปอีก เท่าไหร่วะเมื่อกี้แปลงมันเท่าไหร่อะแปลงมันเรามีหกเมล็ดใช่ปะมันจะเป็นห้านะครับยี่สิบเมล็ด ยี่สิบเราก็ซื้อไปสิบสี่นะครับ สี่พอไม่ได้ตังค์เนี่ยโอ้พออยู่นะครับเหลือสามสิบมีอะไรซื้ออีกไหม อันนี้เป็น cookie mix คืออะไรอ่ะไม่แน่ใจนะครับ อืมเออมีรถด้วยนะครับโอ้โหซื้อไปดิรออะไรล่ะ รวยเนี่ยรวยโอ้ยโคตรเท่ นี่ไง เอ็น เอฟ ที เพื่อนๆเราสามารถกดอันนี้ดูได้ไหม เนี่ยไอตัวที่ผมหาเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ มันไอตัวมันจะมีสแกนด้วยนะครับว่าไอตัวเนี้ยนะครับมันอยู่ในตัวของมันอยู่แบบไหนอ่ะคือ เอ็น เอฟ ที มันมาจากเว็บไหนนะครับ เราสามารถดูได้หมดเลยนะครับนี่ของคนอื่นเราก็ดูได้ ตรงนี้ใช่ปะ เนี่ยนะครับอันนี้เราสแกนดู นี่นะครับมาจากการ์ตูนเรื่องนี้นะครับโคตรเท่อะเดี๋ยวดูของผมนะครับ ไม่มี <laughs> โอเคนะเพื่อนๆเรากลับออกมานะครับก็ เราได้ในเรื่องของตัว pickaxe นะครับแล้วก็ตัวอะไรนะ เอ่อแป๊บนึงผมจำชื่อไม่ได้เออ axe แล้วก็ในเรื่องของตัว pickaxe นะครับอันนี้ทำไมเขาเรียกว่า remove remove วะ ทำไมเรียกว่า remover อ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะทำไมเขาเรียกเรียกว่า remover มันคือ pickaxe ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ขวานตัดต้นไม้นะครับ ก็ตรงเมืองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราสามารถเอ่อเดินตรงเดินลงมาข้างล่างก็ได้นะครับจะไปอีกแผนที่หนึ่ง จะเป็นต้นไม้ที่ตัดได้มั้งมันจะมีกากบาทนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการต้นไม้แบบนี้นะครับเราก็จะกด pickaxe นี่ครับ ตับตับตับเนี่ยนะครับแล้วก็เราจะได้ในเรื่องของตัวไม้นะครับ ใช่ไหม ได้ไหมของเต็มเหรอ ฟันกี่ครั้ง อ๋อ โอเค นี่ไง เก็บไม้ ผมว่าของเราเต็มปะ แป๊บนึงนะ ดูก่อน ไม่เต็มครับ เอ้ย อย่างนี้ฟาร์มไม้ก็ง่ายดิ เอ้ย ฟาร์มต้นไม้ดีกว่า เราต้องหาต้นไม้ที่มันเป็นกากบาท X นะเพื่อนๆ ถ้าเป็นต้นไม้อื่นไม่ได้นะครับ เนี่ย เราก็จะได้ต้นไม้มาแล้วเราไปขายนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ชุมชนอะไรเนี่ย หวัดดี โอ จี นายคือใคร อ๋อ คือ เอ็น พี ซี นะครับ ไม่เป็นไร อ๋อ มีร้านลับด้วย เข้าได้ไหม หมดแล้วนะครับ ตรงนี้หมดเรียบร้อย เอาติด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 นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ Pixel Online นะครับ อ่า เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับเกมนี้ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ในเรื่องของการเอิร์นเนี่ย เดี๋ยวผมจะ อ่า เดี๋ยวไปหาข้อสรุปให้แล้วกันนะครับ แต่ถามว่ามันเล่นเพลินๆได้ไหม ผมว่าเล่นเพลินๆได้นะครับ ฆ่าเวลาสนุกๆไปนะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆก็คำนึงในเรื่องของตัว Energy ด้วยนะครับ เพราะเกมนี้มี Energy นะ ก็นะครับ ก็ไปฟาร์มนะครับ เอาเงินไปซื้อ land ให้มันมี land ของตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็อัปเกรด land ของตัวเองนะครับ มีในเรื่องของตัว อ่า เรื่องของตัว skill มานะครับ นี่นะ เนื่อง เนื่อง เนื่องจากเรายังไม่มี land นะครับ skill เราเลยอัพไม่ได้นะเพื่อน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time บ๊ายบายจ้า